สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวออนจิราจันทประทักษ์ ชั้นม สี่ทับหนึ่งเลขที่ แปด วันนี้จะมาทำการทดลองเรื่องสมดุลค่ะ อุปกรณ์ที่จะใช้ในการทดลองนะคะ ไข่ไก่ค่ะ หลอดค่ะ แล้วก็เป็นเกลือนะคะ เราไปเริ่มทำการทดลองกันเลยค่ะ เรามาเริ่มทำการทดลองกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือนำเกลือมาวางบนพื้นค่ะ วางให้พอดีกับฐานของไข่นะคะ นี่ค่ะ จากนั้นเราก็นำไข่ไข่ไข่ไก่วางเลยนะคะ ค่ะ หลังจากวางไข่แล้วเราก็ทำการใช้หลอดเป่าเกลือส่วนเกินออกเลยค่ะ นี่นะคะ หลังจากตักเกลือส่วนเกินออกแล้ว สาเหตุที่เราวางไข่ให้ตั้งตรงบนเกลือได้นะคะ เนื่องจากเกลือเป็นเป็นเหลี่ยมและไม่เรียบค่ะ เมื่อเรานำไข่มาวางบนเกลือ เกลือก็จะทำหน้าที่เป็นฐานเล็กๆ ทำให้ไข่สมดุลและไม่ล้มนั่นเองค่ะ สำหรับการทดลองในวันนี้ หากเกิดข้อผิดพลาดประการใดดิฉันต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ